สวัสดีครับผม FC นะครับผมจากทางช่องหงษาสตูดิโอนะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับพี่น้องที่ใส่ไมค์ชัวร์หรือว่า ใส่ไมค์ ที่สามารถจูนคลื่นได้นะครับ อันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับในการจูนคลื่นไมค์ลอยนะครับ เพื่อจะบ่เฮ็ดให้ไมค์มันมารบกวนกันนะครับ ไมค์สองตัวนะครับ ส่วนมาก สัญญาณจะมารบกวนกันนะครับ เพื่อบ่ให้สัญญาณรบกวนกันก็ คือมีเคล็ดลับก็คือห้ามให้สัญญาณคลื่นมันใกล้กันนะครับ อย่างเช่น ผมใส่ไมค์ตัวหนึ่งนะครับ ไมค์ตัวที่ผมเว้านี่เนาะครับเนาะคือสัญญาณอยู่ที่คลื่น803นะครับ อีกตัวนะครับผมก็สิใส่อยู่ที่806นะครับ เพื่อให้สัญญาณมันไกลกันนะครับบอกง่ายๆว่าให้มันไกลกันเฮ็ดจั่งใดให้มันไกลกันนะครับ ผมก็สิตั้งไว้ ประมาณนี้นะครับ เพื่อสิให้สัญญาณมันบ่มาแล่นตำกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันตำกันแล้วนะครับ มันสิดังตุ๊ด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 นะครับอย่างเช่น สัญญาณโทรศัพท์เฮานะครับ อันนี้เป็นไมค์ ที่เฮ็ดคลื่นมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่า สัญญาณของโทรศัพท์นะครับก็คือเขามีการ เปลี่ยนความถี่ใหม่นะครับเฮ็ดให้สัญญาณมาตรงกับคลื่นไมค์ลอยนะครับ ของรุ่นเก่านะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีจูนนะครับ อันนี้คือการจูนนะครับง่ายแห้งนะครับ ให้เรามาเลือกตัวที่เซตนะครับ เพื่อจะมาเลือกความถี่นะครับเซตกดปุ๊บนะครับ มันสิพิบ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 นะครับ เราจะเลือกสมมติว่าผมชอบความถี่ให้มันพิบพิบนะครับได้ทั้งกด ผมเบานี่มันเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะ ว่าผมตั้งความถี่ไว้ที่803นะครับ เอาเบิ่งที่ตัวไมค์นะครับ ไมค์อยู่ที่803นะครับ803ซึ่งตรงกับความถี่นี่นะครับ ถ้าผมกดปุ๊บไมค์มันจะเคลื่อนนะครับ ไมค์มันจะเคลื่อน เฮ็ดให้บ่มีเสียงนะครับกะบ่เป็นหยังครับวิธีนะครับก็คือกดเซตนะครับ setting นะครับก็คือเอาเลื่อนนะครับ
ไมค์ผมสิบ่มีเสียงนะครับเด้อบัดนี้ ผมจะเอาที่804นะครับเลือกไปเรื่อยๆครับ จนฮอด ความถี่ที่เราต้องการนะครับ มันจะมีช่อง channel ให้เรานะครับ ผมจะเอาที่804นะครับ นี่ครับพี่น้อง804นะครับ เมื่อได้ความถี่แล้วนะครับ ผมก็จะมากดตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันนำหานะครับ ผมก็จะเอาไมค์มาใส่ครับ ตอนนี้นำหาบ่เห็นนะครับ เด้ออันนี้คือไมค์มันนำหาบ่เห็นผมสิลองใหม่ กด ตรงก้นมัน ถ้ามันเห็นเลขมันจะเปลี่ยนนะครับ เลขอยู่ไมค์มันจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือยังบ่ทันเห็นนะครับ ต่อไป กดไปเรื่อยครับ จนมันเห็น อยู่ไสล่ะ ถ้ามันบ่เห็นก็แกะไมค์ออกนะครับเด้อ แกะไมค์ออกแล้วก็เอาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เอาไปใส่กับไฟนะครับ อีกรอบครับ มันเห็นแล้วครับ ถ้าเห็นแล้วเลขอยู่ไมค์มันจะเปลี่ยนนะครับ เป็น 800 804 นะครับ เลขเป็น 804 นะครับ ซึ่งตรงกับอยู่หน้าจอของไมค์นะครับ 804 นะครับ ถ้าตรงกันแล้วนะครับ
เสียงก็จะดังนะครับผม เสียงก็ดังนะครับ ก็เฮ็ดให้ไมค์มันบ่รบกวนกันนะครับ เฮาเบิ่งที่ channel ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ที่ channel 41 นะครับ อีกตัวผมใส่ที่ channel 121 นะครับ ซึ่งสัญญาณช่องมันก็จะต่างกันนะครับ เฮ็ดให้สัญญาณมันบ่กวนกันนะครับ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่เราสามารถดัดแปลงนะครับ หรือว่าติดตั้งนะครับ เพื่อบ่ให้มันสะดุดยามเวลามีงาน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สัญญาณของไมค์ลอยนะครับ มันก็จะไปรบกวนกับสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เมื่อมันมีหลายๆ เครื่องนะครับ อาจจะเฮ็ดให้มันหลุดหรือว่ามันขาดหายนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุที่บ่สามารถแก้ได้นะครับ อันนี้มันเป็น ถ้าความถี่ของคลื่นโทรศัพท์บ่หลายอีหลีนะครับ ก็น่าจะบ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมอีกเทื่อนึงนะครับ ผมจะจูนไปที่ 803 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดที่เซตนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ กดปุ๊บนะครับ มันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ กด
เลื่อนลงมา กดเลื่อนลงมาให้มันตรงกับความถี่ที่เราต้องการนะครับ มันอยู่ช่องที่ 1 นะครับ 803 นะครับ เมื่อกดได้แล้วนะครับ ผมก็จะมากดตรงนี้ครับ นี่ ปั๊บมา TR มันก็จะค้นหานะครับ ผมก็จะเอานี่มาใส่
ค้นหาแล้วนะครับ มันก็สิดังนะครับผม โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องของเรานะครับผม สวัสดีครับ